คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ด้านสารคดี ไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรง หรือยกย่องการกระทำผิดกฎหมาย หากท่านมีความคิดเห็นเพิ่มเติม หรืออยากแชร์ประสบการณ์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ
คุณลองจินตนาการดูนะครับ ว่าคุณกำลังเดินท่องเที่ยวอยู่ในเมืองที่สวยงาม บรรยากาศคึกคัก ผู้คนเป็นมิตร จู่ๆมีคนแปลกหน้าเดินเข้ามาถามทางคุณ หรืออาจจะแค่ยื่นนามบัตรให้คุณด้วยรอยยิ้ม คุณรับมันมาด้วยความสุภาพ บทสนทนาดำเนินไปเพียงครู่เดียว จากนั้นภาพทุกอย่างก็ตัดไป คุณตื่นขึ้นมาอีกทีในอีกสองวันให้หลัง ในห้องพักที่ว่างเปล่า ทรัพย์สินมีค่าของคุณหายไปเกลี้ยง บัญชีธนาคารของคุณถูกถอนออกไปจนหมดเกลี้ยง สิ่งแรกที่คุณทำคือรีบวิ่งไปแจ้งตำรวจด้วยความโกรธแค้นว่าคุณถูกปล้น แต่เมื่อตำรวจเปิดกล้องวงจรปิดให้ดู ความจริงที่ปรากฏในจอมอนิเตอร์ กลับทำให้คุณช็อกยิ่งกว่าการสูญเสียทรัพย์สินเสียอีก เพราะในภาพนั้น คนที่ขนของมีค่าใส่รถให้โจรคือตัวคุณเอง คนที่กดรหัส เอ ที เอ็ม และหยิบเงินปึกใหญ่ยื่นให้คนแปลกหน้า ก็คือตัวคุณเอง แถมคุณยังทำทุกอย่างด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม สงบ และดูเต็มใจอย่างที่สุด ราวกับว่าคุณเป็นเพื่อนสนิทกับโจรกลุ่มนั้น คำถามคือ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนปกติที่มีสติสัมปชัญญะ ถึงยอมตกเป็นทาสของคนแปลกหน้าได้ภายในเสี้ยววินาที คำตอบของปริศนานี้ซ่อนอยู่ในละอองฝุ่นสีขาวไร้กลิ่น ไร้รส ที่ถูกขนานนามว่า ยาที่น่ากลัวที่สุดในโลก ในโคลอมเบีย ชาวบ้านเรียกมันว่า บูรุนดังกา แต่ชาวโลกและในวงการอาชญากรรมสากล รู้จักมันในชื่อที่ฟังดูสยดสยองยิ่งกว่า นั่นคือ Devil's Breath หรือลมหายใจปีศาจ วันนี้อะบู๋ยจะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกด้านมืดของ Scopolamine สารเคมีลึกลับที่ถูกร่ำลือว่ามันไม่ได้แค่พรากสติของคุณไป แต่มันมีความสามารถในการลบเจตจำนงอิสระ Free Will ของมนุษย์ ทำให้เหยื่อกลายเป็นตุ๊กตาที่มีชีวิต ยอมทำตามคำสั่งทุกอย่างโดยไม่มีข้อโต้แย้ง และเมื่อตื่นขึ้นมา คุณจะจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องราวนี้เป็นตำนานเมือง หรือเป็นภัยร้ายที่เกิดขึ้นจริงทางวิทยาศาสตร์ เราจะมาไขคำตอบไปพร้อมกันครับ
ถ้าผมบอกว่ายาที่ร้ายกาจขนาดนี้ต้องถูกสังเคราะห์ขึ้นในห้องแลบลับๆ ใต้ดิน โดยนักเคมีอัจฉริยะเหมือนในซีรีส์ Breaking Bad คุณอาจจะคิดผิดถนัดครับ เพราะความจริงแล้วต้นกำเนิดของลมหายใจปีศาจมันยืนต้นตระหง่านอยู่อย่างเปิดเผย ริมถนน ในสวนสาธารณะ หรือแม้แต่หน้าบ้านคน ในดินแดนที่เต็มไปด้วยภูเขาเขียวขจี อย่างประเทศโคลัมเบีย สารเคมีชนิดนี้สกัดมาจากดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าบรักแมนเซีย หรือที่คนไทยเราอาจจะคุ้นๆในชื่อของแตรนางฟ้า ลองจินตนาการถึงต้นไม้ที่ดอกสีขาว หรือสีเหลืองนวลขนาดใหญ่ รูปทรงเหมือนตรัมเป็ตห้อยระย้าลงมาจากกิ่ง ดูสวยงามอ่อนช้อย และส่งกลิ่นหอมเย้ายวนใจ แต่ภายใต้ความสวยงามระดับนางฟ้านั้น ชาวโคลอมเบียท้องถิ่นกลับเรียกต้นไม้นี้ด้วยชื่อที่น่ากลัวกว่านั้น พวกเขาเรียกมันว่า ต้นไม้ขี้เมา หรือ The Borrachero ทำไมถึงเรียกว่าต้นไม้ขี้เมา มีเรื่องเล่าขานกันในหมู่แม่บ้านชาวโคลอมเบียว่า พวกเธอมักจะคอยเตือนลูกหลานเสมอว่า อย่าได้เผลอไปนอนหลับใต้ต้นบอราเชโรเด็ดขาด เพราะแค่สูดดมละอองเกสรที่ร่วงลงมาขณะหลับ ก็มากพอที่จะทำให้เด็กๆ ตื่นมาด้วยอาการมึนงง สับสน เพ้อคลั่ง หรือสูญเสียความทรงจำไปชั่วขณะ ราวกับคนเมาที่ไร้สติ ในอดีต ชนเผ่าพื้นเมืองใช้พืชชนิดนี้ในการประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพื่อติดต่อกับวิญญาณ หรือใช้ในทางการแพทย์เพื่อระงับความเจ็บปวดในปริมาณที่ควบคุมอย่างเคร่งครัดโดยหมอผี แต่เมื่อโลกเปลี่ยนไป ความรู้ภูมิปัญญานี้กลับตกไปอยู่ในมือของกลุ่มมิจฉาชีพ จากดอกไม้ที่สวยงาม มันถูกนำมาผ่านกระบวนการสกัดเอาสารอัลคาลอยด์ที่เข้มข้น ออกมาจากเมล็ดและใบ จนกลายเป็นผงสีขาวละเอียด ไร้กลิ่น ไร้รส และนั่นคือร่างที่แท้จริงของ Scopolamine ที่พร้อมจะถูกนำไปใช้เป็นอาวุธเงียบ ที่เปลี่ยนคนดีๆ ให้กลายเป็นเหยื่อที่ว่าง่ายที่สุดในโลก และเมื่อผงสีขาวนี้เข้าสู่ร่างกาย สิ่งที่เกิดขึ้นกับสมองของมนุษย์ คือฝันร้ายทางชีวภาวะ ที่เรากำลังจะไปเจาะลึกกันในบทต่อไปครับ
คำถามที่น่าสนใจคือ ยาชนิดนี้มันเข้าไปทำอะไรกับร่างกายเรา มันมีเวทมนต์เหรอ คำตอบคือไม่ใช่เวทมนต์ครับ แต่มันคือการแฮ็กระบบสื่อประสาทที่แม่นยำและน่ากลัวมาก ในสมองของพวกเรามีสารเคมีตัวหนึ่งที่สำคัญมาก ชื่อว่าอะเซทิลโคลีน เจ้าสารตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนพนักงานจดบันทึกของสมองครับ มันช่วยให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ และที่สำคัญที่สุดคือ ช่วยเปลี่ยนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ ให้กลายเป็นความทรงจำเก็บไว้ในสมอง แต่เมื่อ Scopolamine เข้าสู่ร่างกาย มันจะพุ่งตรงไปที่ตัวรับสัญญาณในสมอง แล้วทำหน้าที่เหมือนตัวบล็อกหรือกำแพงกั้น ไม่ให้เจ้าอะเซทิลโคลีนทำงานได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ร่างกายคุณยังขยับได้ ตาคุณยังมองเห็น ปากคุณยังพูดคุยตอบโต้ได้เหมือนปกติทุกอย่าง แต่เครื่องบันทึกวิดีโอในหัวคุณถูกถอด memory card ออก สภาวะนี้ทางการแพทย์เรียกว่า anterograde amnesia หรือภาวะสูญเสียความจำขณะเกิดเหตุ คุณจะรับรู้ทุกอย่างณวินาทีนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะจำอะไรไม่ได้เลย ราวกับช่วงเวลานั้นไม่เคยเกิดขึ้น นี่แหละครับคือสาเหตุที่เหยื่อตื่นมาแล้วจำไม่ได้เลยว่าทำไมเงินถึงหายไป หรือทำไมตัวเองถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วเรื่องการสูญเสียเจตจำนง หรือการยอมทำตามคำสั่งล่ะ ผู้เชี่ยวชาญเปรียบเทียบอาการนี้ว่าคล้ายกับภาวะถูกสะกดจิตครับ ยามันไปกดการทำงานของสมองส่วนหน้า ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการตัดสินใจและเหตุผลทำให้เหยื่ออยู่ในสภาพว่างเปล่า ไร้แรงต้านทาน ใครบอกให้ทำอะไรก็ทำ เหมือนเด็กที่เชื่อฟังผู้ใหญ่ หรือเหมือนตุ๊กตาที่ไขลานเดินไปตามทางที่คนอื่นกำหนด
แต่ช้าก่อนครับ ตรงนี้เราต้องขีดเส้นใต้ตัวโต เพื่อความถูกต้องของข้อมูล Fact Check ภาพจำในหนังหรือข่าวลือที่ว่า แค่เดินสวนกันแล้วถูกเป่าผงใส่หน้า ก็กลายเป็นซอมบี้ทันที ในทางวิทยาศาสตร์แล้วอาจจะเกินจริงไปนิดหนึ่งครับ การจะรับยาจนถึงขั้นคุมสติไม่ได้ทันที จากการแค่เดินผ่านหรือเป่าใส่หน้า ต้องใช้ปริมาณที่มากพอ และต้องมีการสูดดมเข้าไปจังๆ ในความเป็นจริง อาชญากรมักมีลูกเล่นที่แยบยลกว่านั้น พวกเขาอาจผสมมันในเครื่องดื่ม spiking ในบุหรี่ หรือหลอกให้ดมอะไรบางอย่างในระยะประชิด ซึ่งเราจะไปดูกันในบทต่อไป ว่าเล่ห์เหลี่ยมของปีศาจในคราบมนุษย์เหล่านี้ พวกเขาลงมือกันอย่างไร เพื่อคุณจะได้ระวังตัวทันครับ
อย่างที่ผมเกริ่นไปครับว่าการเป่าผงใส่หน้าอาจจะเป็นภาพจำที่ดูน่าตื่นเต้นในภาพยนตร์ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง อาชญากรกลุ่มนี้ไม่ได้ทำงานแบบป่าเถื่อนหรือโฉงฉางขนาดนั้นครับ พวกมันทำงานเหมือนนักจิตวิทยาที่ใจเย็นและเลือดเย็นที่สุด วิธีการที่พบได้บ่อยที่สุดและอันตรายที่สุด คือการวางยาในเครื่องดื่ม drink spiking ลองนึกภาพตามนะครับ ในบาร์ที่มืดสลัว หรือคลับที่เสียงเพลงดังกระหึ่ม เหยื่อมักจะเป็นผู้ชายที่มาเที่ยวคนเดียว หรือนักท่องเที่ยวที่ดูรวยและกำลังสนุกสนาน อาชญากรมักจะทำงานเป็นทีม โดยใช้นกต่อที่เป็นผู้หญิงหน้าตาดี เข้ามาตีสนิท พูดคุยหยอกล้อ สร้างความไว้วางใจ ชนแก้วกันอย่างเป็นกันเอง และในจังหวะที่คุณเผลอหันไปมองทางอื่น หรือลุกไปเข้าห้องน้ำ เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ผง Scopolamine ที่ไร้สี ไร้กลิ่น ไร้รส ก็จะถูกหย่อนลงในแก้วของคุณ เมื่อคุณกลับมาดื่มต่อ นาฬิกาชีวิตของคุณก็นับถอยหลังรอเวลาดับได้เลยครับ แต่นั่นไม่ใช่แค่วิธีเดียว ยังมีอีกวิธีที่แยบยลจนน่าขนลุก นั่นคือ กับดักความมีน้ำใจ มีรายงานคดีจำนวนมากในโคลอมเบียและเอกวาดอร์ ที่เหยื่อถูกหลอกด้วยสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน เช่นคนแปลกหน้าเข้ามาถามทางพร้อมกางแผนที่ให้ดู หรือยื่นนำบัตรให้ช่วยอ่าน หรือแม้แต่แกล้งทำเป็นพนักงานขายน้ำหอม ที่ยื่นกระดาษเทสกลิ่นให้ดม ถึงแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญจะยืนยันว่าการดูดซึมผ่านผิวหนังทำได้ยาก แต่การที่คุณสูดดมละอองยาในระยะประชิด inhalation จากผ้าเช็ดหน้า หรือกระดาษที่อาบน้ำยามาอย่างชุ่มโชก ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้คุณเกิดอาการมึนงง สับสน และเสียการควบคุมได้ง่ายๆ โดยไม่รู้ตัว กรณีศึกษาที่โด่งดัง เคยมีคดีหนึ่งในกรุงโบโกตา ชายชาวอเมริกันคนหนึ่งไปเที่ยวผับ และได้พบกับหญิงสาวชาวท้องถิ่นสองคน พวกเขาดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน ก่อนจะชวนกันไปต่อที่อพาร์ตเมนต์ของฝ่ายชาย ภาพสุดท้ายที่เขาจำได้คือการนั่งแท็กซี่ไปด้วยกันอย่างมีความสุข
แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในอีกวัน อพาร์ตเมนต์ของเขากลายเป็นห้องโล่งๆ แล็ปท็อป กล้องถ่ายรูป นาฬิกาหรู เงินสด หายไปหมดเกลี้ยง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เมื่อเขาไปขอดูกล้องวงจรปิดของคอนโด รปภบอกว่า ก็คุณเป็นคนพาพวกเธอขึ้นไปเอง แถมตอนพวกเธอขนของออกไป คุณยังเป็นคนเดินไปเปิดประตูลิฟต์และโบกมือลาพวกเธอด้วยซ้ำ นี่แหละครับคือความสยองขวัญของลมหายใจปีศาจ มันไม่ได้ขโมยแค่ของ แต่มันขโมยตัวตนของคุณ เป็นเครื่องมือในการก่ออาชญากรรม และทิ้งคุณไว้กับความทรงจำที่ว่างเปล่า และคำถามที่ไม่มีคำตอบว่า คืนนั้นฉันทำอะไรลงไปบ้าง
ถ้าคุณคิดว่าการสูญเสียเงินทองคือจุดจบของเรื่องนี้ ผมต้องบอกว่าคุณคิดผิดครับ สำหรับเหยื่อหลายราย การตื่นขึ้นมาคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายรอบใหม่ ที่หลอกหลอนพวกเขายิ่งกว่าเดิม เมื่อฤทธิ์ยาเริ่มจางหาย สิ่งแรกที่เหยื่อต้องเผชิญคือสภาพร่างกายที่ย่ำแย่ครับ อาการปากแห้งผากเหมือนทะเลทราย สายตาพร่ามัว สู้แสงไม่ได้ เวียนหัวอย่างรุนแรง และสับสนมึนงงเหมือนคนหลงทางในบ้านตัวเอง บางคนตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล บางคนตื่นขึ้นมาข้างถนน หรือในสวนสาธารณะเปลี่ยวๆ โดยไม่มีแม้แต่รองเท้าจะใส่ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าอาการทางกาย คือความไม่รู้ครับ มีเหยื่อผู้หญิงและผู้ชายจำนวนมากที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดระแวงไปตลอดชีวิต เพราะพวกเขาจำไม่ได้เลยว่าในช่วง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่หายไปนั้น เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของพวกเขาบ้าง พวกเขาถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ พวกเขาถูกบังคับให้ไปทำเรื่องผิดกฎหมายอื่น ๆ หรือเปล่า ความทรงจำส่วนนั้นมันหายไปเหมือนฟิล์มที่ถูกตัดทิ้ง เหลือไว้แค่ความว่างเปล่าและความกลัว และที่อันตรายที่สุด อย่าลืมนะครับว่า Scopolamine ไม่ใช่ยาวิเศษ แต่มันคือสารพิษ อาชญากรเหล่านี้ไม่ใช่เภสัชกรหรือหมอ พวกมันกะปริมาณยาด้วยการคาดเดาล้วนๆ และเส้นแบ่งระหว่างปริมาณที่ทำให้เหยื่อเชื่อฟัง กับปริมาณที่ทำให้เหยื่อเสียชีวิต นั้นบางเฉียบเหมือนเส้นด้าย ถ้าใส่ยาน้อยไป เหยื่ออาจแค่จำได้ลำลาง แต่ถ้ามือหนักใส่มากเกินไป ยาจะไปกดระบบหายใจทำให้หัวใจล้มเหลว และเหยื่ออาจจะไม่มีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย มีศพนิรนามจำนวนมากในละตินอเมริกาที่ถูกพบเสียชีวิตจากการได้รับสารพิษเกินขนาด เพียงเพราะโจรต้องการแค่นาฬิกาหรือกระเป๋าสตางค์ใบเดียว นี่คือเดิมพันที่สูงลิบลิ่วที่คุณไม่มีสิทธิ์เลือก และเมื่อกฎหมายเอื้อมมือเข้าไปจัดการได้ยาก เพราะหลักฐานในกล้องวงจรปิดมักจะโชว์ภาพเหยื่อที่ดูสมยอมทำให้คดีเหล่านี้กลายเป็นพื้นที่สีเทาที่เหยื่อมักจะไม่ได้รับความยุติธรรม
เรื่องราวของ Scopolamine หรือลมหายใจปีศาจสอนให้เรารู้ความจริงที่น่าขนลุกข้อหนึ่งครับ ว่าตัวตน สติสัมปชัญญะ และเจตจำนงอิสระที่เราภูมิใจนักหนา แท้จริงแล้วมันเปราะบางเพียงใด เพียงแค่สารเคมีปริมาณเท่าเม็ดทราย ก็สามารถปิดสวิตช์ความเป็นมนุษย์ของเรา และเปลี่ยนเราให้กลายเป็นหุ่นเชิดได้ในพริบตา แม้ว่าในประเทศไทย การก่อเหตุด้วยสารชนิดนี้อาจจะยังไม่แพร่หลายเท่าในทวีปอเมริกาใต้ แต่ภัยจากยาเสียสาว หรือการมอมยาเพื่อรูดทรัพย์ Drink Spiking ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงและใกล้ตัวพวกเรามากกว่าที่คิด ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่โคลัมเบีย ยุโรป หรือแม้แต่สังสรรค์ในผับบาร์แถวบ้าน นี่คือกฎเหล็กที่จะช่วยให้คุณรอดพ้นจากเงื้อมมือของปีศาจครับ จงเป็นเจ้าของแก้วตัวเองเสมอ อย่ารับเครื่องดื่มจากคนแปลกหน้า และอย่าละสายตาจากแก้วตัวเองเด็ดขาด ถ้าคุณลุกไปเข้าห้องน้ำกลับมาแล้วให้ทิ้งแก้วนั้นไปซะ สั่งใหม่ปลอดภัยกว่าเสมอครับ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน ในต่างถิ่น มิตรภาพที่เกิดขึ้นเร็วเกินไปมักน่าสงสัยเสมอ ระวังคนที่พยายามเข้ามาประชิดตัว พยายามยื่นอะไรให้ดม หรือคะยั้นคะยอให้คุณกินอะไรบางอย่างไป เป็นทีม การมีเพื่อนที่คอยดูหลังให้กัน คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เพราะโจรพวกนี้มักเลือกเหยื่อที่หลุดเดี่ยวเสมอ โลกใบนี้สวยงามและน่าค้นหาครับ แต่อย่าลืมว่าในความสวยงามของดอกแตรนางฟ้าก็ยังมีพิษร้ายซ่อนอยู่ เช่นเดียวกับมนุษย์ ที่ภายใต้รอยยิ้มอาจซ่อนมีดเอาไว้ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง มีสติ และปลอดภัยในทุกการเดินทางครับ สำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องราวสารคดีเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า ถ้าเลือกได้ คุณอยากให้ผมไปแกะรอยคดีปริศนาเรื่องไหนอีก ผม อะบู๋ย ขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในคดีหน้า สวัสดีครับ